สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ฟิล์มนะครับคลิปนี้เอาแค่แปดนาทีพอนะครับ อ่าวันนี้สามสิบสิงหาคมนะครับสองห้าหกแปดนะครับแมงกาบี้ แล้วก็พี่ชัยแล้วก็พี่มานา แต่ตอนนี้จะไปส่งพี่มานาก่อน สวัสดีนะครับพี่มานานะครับสวัสดีคร
เออครับสัวัสดีครับผมสวัสดี
บ
เอฟ ซี ช่องแมงกะบี้ครับ
ตอนนี้พี่มานาเนี่ยนะครับ อยู่ อยู่เมืองกาญแล้วก็อยู่ถ่ายน้องต้นข้าวกี่วันแล้วเนี่ย
โอ้น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว
พี่ชายกี่วันตั้งแต่แปลงยาว
แปลงยาววันที่เท่าไหร่นะ
แปลงยาวที่
เอ่อ
ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสองป่ะ
อ่ายี่สิบสองสิงหาวันเกิดผม
อ๋ออ๋อยี่สิบสอง
ถูกนะเออใช่
อ๋อยี่สิบสอง
วันนั้นวันเกิดของพี่ชัยนี่หว่า
วันเกิดของพี่ชายวันที่ยี่สิบสอง
น่ะยี่สิบสองสิงหา
วันนี้วันที่สามสิบ
สามอ่าวันที่สามสิบ
ผ่านมากี่วันแล้ว
แปดวัน
แปดวันอาทิตย์กว่า
เออแปดวัน
ผมรู้แล้วครับ นะฮะ ที่บ้านแม่เข้าบ้านแน่ๆเลยเนี่ย
เออ คือจริงๆแล้วเนี่ย ก็ เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์ยังไงพี่มานะ
ก็แบงกะบี้พี่ชัยไปรับเนี่ยจริงๆเราก็ วันที่จริงๆจะไปแปลงยาวแล้วก็กำลังวางแผนว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะไรเงี้ยแต่ว่า
ฝนมันตกเยอะนะ
อืม ก็เลยว่าเออเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าอยู่ๆแมงกะบี้โทรเข้ามาแล้วว่า
อืม
อยากให้เออคณะสาคือจะมากับพี่ชัยมารับ ก็เลยเออ ก็เลยโอ้รู้สึกขอบคุณมากที่ พามาแต่เราคิดไว้ในใจว่าเออโอเคแค่แค่งานแปดริ้วเออ
อืมแค่งานแปดริ้วใช่ไหม
เออ
แต่สรุปแล้วยังไง
รู้ไหม มายาวเลยคิดถึงบ้านมาก
ยาวดิคิดถึงบ้าน <laughs> พี่ชัยพี่ชัยทำบาปไปเนี่ย <laughs> พาพี่บรรณาจากลูกเมียมาเนี่ยลำบากลำบากเลย
โอ้ ไม่ที่เรียกก็เลยแบงกะบี้เลยบอกว่า เอองั้นเดี๋ยวพี่ไปการสักวันทีแรกว่าจะมาสักวันวันสองวันแล้วก็จะกลับเลย
อืม
คิดว่าอย่างนั้น
จะกลับเลยเออ
เออ ก็ ก็เลยมา นั่นแหละแต่ว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับเลยคิดว่าเออเดี๋ยวอยู่สักพรุ่งนี้นอนสักคืนกลับอะไรเงี้ย
แต่ผมบอกพี่แล้วว่าไปเก็บเสื้อผ้ามาเพิ่ม เพราะมันอาจจะได้ไปหลายวัน
พี่มนาก็ใจง่ายเหมือนกันนะเขาสั่งให้เก็บก็เก็บเลย
นะ
พี่บรรณาเขาหลงพี่ชัยจริงๆอ่ะเขาตามพี่ชัยด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ
ก็เลย รู้ไหมวันนั้นอ่ะเป็นวันที่
นะ พี่อะไร
ที่หนึ่งงบประมาณไม่มีนะ
<laughs> อ่างบประมาณไม่มี
ยังงงๆเออ
เออ
แต่ว่าวันนั้นก็คือหลังจากที่มาที่การแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่
อืม
เอฟ ซี ที่ อ่าในช่องแมงกะบี้นะครับที่ได้ช่วย
เออ
support แล้วก็อย่างน้อยเราก็ได้เออ มีค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆก็เลย
อืม ครับ <laughs>
นี่แหละแม้เงินเป็นเงินน้อยนิดแต่ว่ามันก็โอเคทำให้เราได้ได้อยู่ได้ถึงเจ็ดวันแปดวันเนี่ย
อืม
ก็ได้เห็นหลายๆอย่างเนาะเห็นหลายๆกัน
ผล ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ผลตอบรับ เห็นความรัก เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพลัง เอฟ ซี
โอเค
อืมที่มารวมกันอยู่หน้าเวทีแล้วก็หลังจากฟังเสียงเพลงของน้อง
อืม
หลังจากที่ฟังเสียงใสๆแจ๋วๆของน้องจบ
อืม ครับ
แล้วก็ทุกคนก็รวมพลังกัน ไปส่งน้องขึ้นรถตู้
อ่า อืม
นะฮะไปส่งกันนั่นแหละฮะ
ครับ
น้องก็ไปส่ง เอฟ ซี ไปขอบคุณ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็มาขอบคุณน้อง แล้วก็บางงานเนี่ยอย่างเมื่อคืนเนี่ยเพชรบุรีเนี่ยสามร้อย
สามร้อยคืออะไรครับ
แถวยาวเนี่ยเกือบสามร้อยคน
อ๋อ เกือบสามร้อยนึกว่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
เออ
วัดแทบแตก
วัดแทบแตกอ้าว
งานเนี่ยสังกะสีเพลิง เอาไม่อยู่
อืม
สังกะสีปกติงานเขาจะล้อมสังกะสีใช่ไหมแต่เมื่อวานเนี่ยฝั่งทางเนี้ยคนเอ่อล้นออกไปเลยอ่ะจนคนจัดต้องต้องรื้อสังกะสีออก
ใช่ครับ อืม
เพราะว่า
ครับ
ไม่พอ
อืม
ไม่พอไม่พอที่จะรองรับคนที่มา บางคนต้องไปอยู่บนหอระฆังเนาะไปอยู่บน <laughs> เพื่อให้ได้เห็นเอ่อ
อืม
ชะเง้อเห็นอะไรเห็นน้องร้องเพลงเออ
อ่า อ่า โอเค
เห็นน้องร้องเพลงเห็นน้องเออเออลางๆหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ฟังเสียงอย่างนั้นเลยนะเพราะว่า
อืม
ต่างต่างจากคืนคืนก่อนหนึ่งคืน
อ๋อคืนก่อนเนี่ยเราหยุดน้องก็ก็พักผ่อนเนาะเราก็อาจจะเงียบนิดนึงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยทุกคนมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
อืม อืม
พลัง เอฟ ซี ของชาวเพชรบุรีเนี่ยไม่ผิดหวังมากแล้วก็หลายๆคนที่อยู่ใต้นะโอ้โหแบบพากันเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นทางชุมพรหรือสุราษฎร์ผมบอกเดินทางกันมากันเยอะเลยอืม
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคือเมื่อคืนอย่างที่เห็นน่ะปกติงานเขาจะล้อมสังกะสีแต่เมื่อวานเจ้าภาพคนจัดงานต้องรื้อสังกะสี
อืม อ๋อรื้อสังกะสีออกใช่ไหม
หรือหรือ
เขารื้อออกแล้วนะ
เอาหรือจริงไง
งั้นไม่พอใช่แล้ววันที่ไปแบงไปวันแรกกันมีสังกะสีล้อมไหมล่ะ
อ๋อ
อ่ามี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 เห็นอยู่
มี <laughs> มันจะไม่มีล่ะมี
แล้วเมื่อคืนไปเป็นยังไงตอนที่เราไปถึงสังกะสีหายแล้วใช่ไหม
ครับ
เออแล้วคนล้นไปอยู่หอระฆังอยู่ศาลา
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
นี่คือพลัง เอฟ ซี จริงๆ
พี่มานาเนี่ย
คนเยอะมาก
รถพี่มานากี่ซีซีนะ รถมอไซค์
มอไซค์ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
มันก็สองร้อยซีซีนั่นแหละ สรุปก็คือวางแผนยังไง ก็คือหลังจากที่ไปส่งพี่มานาที่กรุงเทพแล้ว
อ่า
เอาไงต่อสสระบุรีไม่มีแล้ว
เดี๋ยวก็
<laughs> ไปกาญจนบุรีนะ
ไปกาญจนบุรี
วันที่สอง
ที่สองเดี๋ยวเรา standby กันแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ก็วัน
ไปเจอกันที่กาญ
อืม ได้
อ่า
เอาไหนว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน
ผมก็มีมอไซค์อยู่
ก็ขี่ไปด้วยกันไงเป็นเพื่อนกัน
ของผมมันอยู่หลังกระบะ ของผมนั่งเอา
อ๋อ อ๋อ
ผมนั่งเอา
ไม่ขี่ไปด้วยกันนะ
ไม่ พี่มานาใจเย็น
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่มนาพี่มนากับพี่แมงอะ
ๆเออ
ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปคนละคันเดี๋ยวผมบรรทุกของไปส่งให้ผมวิ่งตามตูดไป
เออ พี่ชัยทำไมพูดอย่างนั้น ไม่สงสารโซนิกผมบ้างเหรอเนี่ย
ไม่ เอาง่ายๆไงมันจะได้มีมันจะได้มีส่วนร่วมทั้งสามคนไงพ
เอาเหรี่อ
มนากับพี่แมงก็ขี่ไปเดี๋ยวผมบรรทุกของให้ผมวิ่งตามตูดไป
อ๋อ
อ๋อดีนะ
ก็นี่ไง วันวันที่สองอ่ะศาลหลักเมือง เออ ที่ที่พี่มานากับผมจะไปอ่ะ
ไปสักตีหนึ่งตีสองอะพี่
เออ
เออกำลังดีตีหนึ่งตีสองผมส่งไปให้
นะฮะก็นั่นแหละครับก็ถือว่า
อืม
เป็นปรากฏการณ์ที่เรามาเห็นเนาะและมาดูมาชมแล้วก็เป็น
ใช่แล้ว
พลัง เอฟ ซี จริงๆ ที่ติดตาม
ทำ พูดถึงว่าทำให้เกิดแบบแบบไงอะมิตรภาพเยอะนะรู้จักกันหลายคน
ครับ
คนที่ไม่เคยรู้จักกันคนที่ไม่เคยอยู่คนละทิศคนละแดนก็ต้องมารู้จักกันเจอหน้ากันกับเป็นแบบมิตรภาพแบบดูแบบ
หลายคน
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
คือ ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันอ่ะ
อืม
เอฟ ซี อ่ะทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือรักน้องต้นข้าว
แล้วใครบางคนมาก็มาช่วยกันดูแลน้องดูแลอะไรแบบโดยไม่ได้มีใคร
โอเค
ได้รับค่าจ้างไม่มีใครได้เงินได้ทองอะไรทั้งสิ้น
ใช่
สรุปนะครับก็คือสรุปอย่างนี้พี่ชัย
ช่วยด้วยใจจริงๆเลย
ช่วงนี้เหมือนเหมือนเราได้พัก
อืม
เพราะน้องอ่ะ วันนี้สามสิบน้องคอนเสิร์ต ก็คือน้องอัดเทปอยู่
อืม
สามสิบเอ็ด ยังไม่มี หนึ่งก็ยังไม่มี แต่วันที่สองแน่ชัดว่าศาลหลักเมืองที่กาญ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะจะรวมตัวกันอีกทีหนึ่งก็คือวันที่สอง
อืม
อ่า วันที่สองนะครับ
ที่สองที่ที่ที่เราไปเดินมานั้นเนาะตลาดงานกีฬาสี
ใช่ พี่มานาเนี่ย ปทุมธานีใช่ไหม มันมันเขตอำเภอเมืองใช่ไหม
ใช่ใช่เขตอำเภอเมือง
โอเค อยู่อยู่อำเภอเมือง อยู่ปทุม หมู่หมู่บ้านอะไรนะ เผื่อ เอฟ ซี อยู่แถวนั้น
เอ่อหมู่บ้านเอ่อ ทรัพย์หมื่นแสน
ซับอะไรนะ
ทรัพย์หมื่นแสน
มันมีจริงเหรอ
ทรัพย์หมื่นแสน
หมู่บ้านอะไรเนี่ย
พิมพ์ใน Google จะเห็นเลย
ซับหมื่นแสน
เออ นั่นแหละ
อ่าโอเค หมู่บ้านซับหมื่นแสนนะที่มานาอยู่นะครับ เอฟ ซี ไหนที่อยู่ใกล้ๆบ้านพี่มานาเข้าไปทักเขาได้นะครับ
จริงเหรอ
จริง มันก็ต้องมีบ้างแหละ พี่มานาไม่ลองไม่ลองสำรวจดูบ้างอะ ลองไปถามเพื่อนบ้านว่ารู้จักน้องต้นข้าวไหม
ฮะ
ถ้ารู้จักผมขอสัมภาษณ์หน่อย
อ๋อ
อ่า อะไรประมาณเนี้ย ลองดูพี่มานา
ได้ได้
ลองดูใกล้ๆบ้านเขาไปเขตอยู่ในเมืองเนาะ เออ
ก็รู้จักกันหลายคนอยู่นะ
ก็ลองดูพี่มานา
เออมีอ่าลุงเดชปลาทูต้มเค็มเขาบอกเขาติดตามตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
ลุงยุทธคนขายพระ เอออันนี้ก็สาม อี พี ละ
นะ
อืม
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยเนาะนะครับ ก็ไปส่งไป คือตอนเนี้ยคือเรามุ่งหน้าไปส่งพี่มานาก่อนเลย นะครับเพื่อให้พี่มานาได้กลับไปหาลูกหาเมียนะครับ
ครับ
ทุกคน พี่ชายทำบาปเยอะ พาลูกพาเมียเขา
ไม่หรอกไม่ได้พลาดครับ เดี๋ยวเอฟซีไม่ไปแล้วจะมาหรือเปล่าวะมาครับผมวันที่สองเจอกันนะ
<laughs> อะไรนะพี่มานาจะไม่มาอีกแล้วเหรอ
มาวันที่สองวันที่สอง สองที่การเจอกันนะครับ
อ่ะ นะครับทุกคนครับ คลิปนี้นะครับเลทเวลามาหนึ่งนาทีแล้วเป็นเก้านาทีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ